สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชั้นเรียนรวีออนไลน์ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีพี่น้องท่านใดที่จำได้บ้างคะว่าอาจารย์เซฟสอนในเรื่องของอะไรนะคะ ในบทเรียนที่ผ่านมานะคะ อาจารย์เซฟก็ได้พูดถึงตอนที่ว่าพระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันค่ะ แล้วก็ได้พูดถึงว่าในช่วงฤดูร้อนนะคะ ที่คนเลี้ยงแกะจะต้องประสบกับปัญหาที่มีแมลงต่างๆ มาสร้างความวุ่นวาย สร้างความรำคาญโดยการวางไข่ โดยการกัด โดยการตอม จนแกะบางตัวนั้นจะต้องหลบไป แล้วก็ทำให้เขาไม่ได้ กินอาหารจนเขาเสียชีวิตในที่สุดนะคะ ดังนั้นคนเลี้ยงแกะจะต้องดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ทายาหาอาหารให้แกะเป็นพิเศษนะคะ เช่นเดียวกับชีวิตของเรานะคะ บางครั้งอาจจะมีมารซาตานที่ก่อกวนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ซึ่งสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของเรา ซึ่งอาจารย์เซฟนะคะ ก็ได้สรุปเป็น 3 ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือปกป้องนะคะ และประการที่2คือเปลี่ยนแปลง และประการที่3ก็คือปลอบโยนนั่นเองค่ะ และในพระธรรมสดุดีบทที่3นะคะ ก็ได้เน้นถึงความเอาใจใส่ความกระตือรือร้นของคนเลี้ยงแกะนะคะ ตลอดการศึกษาพระธรรมสดุดีบทนี้นะคะ ซึ่งเน้นย้ำให้เห็นว่า ความขยันขันแข็งของเจ้าของคอกแกะ ซึ่งมีผลมากต่อสุขภาพของแกะนะคะ แล้วก็ความสุขสบายของแกะนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าแกะได้รับความสุขยินดีนั้น และได้รับผลประโยชน์ทุกอย่างก็ต่อเมื่อคนเลี้ยงแกะนะคะ เอาใจใส่มอบความรักแล้วก็ มีการจัดการที่ดีนะคะค่ะ และในวันนี้นะคะที่เราจะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 6 ด้วยกันนะคะ บอกไว้ว่า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์สืบไปเป็นนิจค่ะ แล้วก็บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ในสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 6 กนะคะ ซึ่งบอกไว้ว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้าค่ะ เมื่อมาถึงพระธรรมตอนนี้นะคะ ผู้เขียนก็ได้สรุปเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ค่ะ แกะภายใต้การดูแลของผู้เลี้ยงเช่นนี้นะคะ ทำให้เขามีความมั่นใจว่าตนเองอยู่ในฐานะที่พิเศษ คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงหน้านะคะ อย่างน้อยที่สุดความรักและความดี หรือว่าความกรุณาปราณีนั้นจะติดตามมาอยู่เสมอ แกะตัวน้อยเหล่านี้นะคะ สามารถมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมได้ว่า ตนมีเจ้าของซึ่งสามารถเข้าใจเห็นใจรวมทั้งยังฉลาดหลักแหลมอีกด้วยค่ะ นี่ไม่ใช่เพียงประโยคที่แสดงความเชื่อมั่นเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการประกาศอย่างมั่นใจว่าเราสามารถพึ่งพิงองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะผู้ที่ทรงทราบวิถีทางทุกอย่างของเรานะคะแล้วก็ทราบเป้าหมายทั้งสิ้นของชีวิตของเราหรือชีวิตของแกะนั่นเองนะคะ ค่ะ มีคริสเตียนสักกี่คนที่มีความมั่นใจหรือว่ารู้สึกเช่นเดียวต่อ เช่นเดียวกันกับเช่นเดียวต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะว่า มีคริสเตียนสักกี่คนนะคะที่มีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกเช่นนี้ต่อองค์พระเยซูคริสต์นะคะพวกเรากี่คนที่มีความมั่นใจในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตนั้น ว่าความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าได้ติดตามชีวิตของเราอยู่เสมอนะคะ ค่ะแต่สำหรับผู้เขียนพระธรรมสดุดีในตอนนี้นะคะเขามีความมั่นใจว่าความดีและความรักของพระเจ้านั้นจะติดตามเขาไป ไม่ใช่แค่ตอนนี้เดี๋ยวนี้หรือว่าแค่บางเวลานะคะแต่ว่าจะติดตามเขาไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเขาซึ่งความดีในที่นี้นะคะหมายถึงสิ่งดีๆต่างๆมากมายนะคะที่พระเจ้าทรงกระทำ ไม่ว่าจะเป็นในการโดยการเลี้ยงดูการช่วยเหลือการทรงนำไปสู่ทางที่ดีการปกป้องการดูแลการเอาใจใส่การปลอบโยนหรือแม้แต่การช่วยกู้ต่างๆนะคะซึ่งสิ่งสารพัดที่พระเจ้าทรงกระทำต่อชีวิตของเขานั้นทุกสิ่งล้วนแสดงออกถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อลูกของพระองค์นั่นเองค่ะ ความดีและความรักนะคะทำให้เขาไม่กลัวสิ่งใดหรือว่ากลัวอันตรายใดๆที่เกิดขึ้นกับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชหรือแม้แต่การที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้เขาต่อหน้าต่อตาคู่อริหรือว่าต่อศัตรูของเขานั่นเองนะคะเขาก็ไม่กลัวเพราะเขาได้วางใจในความดีและความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขา ค่ะ และเขายังมั่นใจอีกว่าความดีและความรักของพระเจ้านะคะก็ยังจะติดตามเขาไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเขาด้วยเช่นกันเพราะว่า พระสัญญาของพระเจ้านะคะที่บอกว่าเพราะพระองค์จะสถิตกับเขาเขาจึงไม่กลัวอันตรายใดๆเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรานะคะให้เรามั่นใจว่าความดีและความรักของพระเจ้านะคะก็จะติดตามชีวิตของเราไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเราด้วยเช่นกัน เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดแต่ให้เราวางใจแล้วก็เดินตามทางที่พระเจ้าทรงบอกนะคะ ค่ะแล้วในชีวิตของเราเรามั่นใจในความรักและความดีของพระเจ้าที่ได้ติดตามชีวิตของเราไหม เราได้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ ค่ะจริงอยู่ที่ว่าเมื่อเรามีสุขภาพที่ดี มีรายได้ที่ดี มีครอบครัวที่มีความสุขในเวลานั้น เราอาจจะพูดได้ง่ายว่า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า แต่จะเป็นอย่างไรเมื่อเรามีสุขภาพที่แย่ลง เราขาดรายได้ เราเจ็บป่วย ครอบครัวเรามีปัญหา เรา พบกับปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ ในช่วงเวลานั้นเราอาจจะพูดไม่ออกหรือว่าเราอาจจะพูดในแนวประชดประชันว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักขององค์พระผู้ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า หลายๆครั้งเมื่อเราเจอปัญหาเราอาจจะพูดในแนวทางที่แบบประชดประชันหรือว่าต่อว่าพระเจ้านะคะ แต่ว่าอยากให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ค่ะพี่น้องคะเรามาดูกันว่าทำไมผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ ถึงได้มีความชื่นชมยินดีนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 6 นะคะ ก็เป็นเหมือนบทสรุปที่ว่าทำไมผู้เขียนถึงมีความชื่นชมยินดีได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้านะคะ ที่ได้ติดตามชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ค่ะก็อยากจะสรุปเป็น2ประการด้วยกันก็คือประการที่1คือมั่นใจในความดีของพระเจ้า ความดีของพระเจ้าคืออะไร ความดีของพระเจ้าก็คือ สิ่งดีๆต่างๆมากมายนะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของเราในแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือการปกป้อง การเลี้ยงดู แล้วก็ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เยอะแยะมากมายที่พระเจ้าทรงกระทำต่อชีวิตของเรานะคะ ค่ะก็อยากให้พี่น้องนะคะ ได้ลองนับดูพระพรของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความดีหรือสิ่งดีๆที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของพี่น้องนั้นมีมากขนาดไหน อยากให้พี่น้องได้ลองคิดใคร่ครวญแล้วก็ได้ลองอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าในความดีเลิศทั้งปวงของพระองค์นะคะ ให้เราได้ลองคิดใคร่ครวญแล้วก็ไต่ตรองดูว่าพระเจ้าทรงมีพระคุณมีความรักมีความพระเจ้าทรงกระทำสิ่งที่ดีอะไรบ้างต่อชีวิตของเรา อยากให้เราได้ใช้ช่วงเวลานี้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ทรงกระทำต่อชีวิตของเรา พระองค์ทรงดูแลเรา พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา เราไม่ขัดสนสิ่งดีอันใดที่มาจากพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าตลอดชีวิตของเราที่พระองค์ทรงนำ และพระองค์ทรงนำชีวิตของเรานั้นอยู่ในทางที่ดีอยู่เสมอ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งสิ่งดีงามทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำต่อลูกของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะและในประการที่2นะคะคือมั่นใจในความรักมั่นคงคำว่าความรักมั่นคงก็คือรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นรักที่สม่ำเสมอไม่ตามใจไม่ตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแต่ตามพระสัญญาของพระเจ้านั่นเอง ค่ะ เมื่อเรามองดูความรักของมนุษย์นะคะความรักของมนุษย์นั้นก็มีวันหมดและก็มีวันที่จืดจางไป เป็นรักที่ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นรักที่ไม่สม่ำเสมอแต่สำหรับความรักของพระเจ้านะคะเป็นความรักที่มั่นคงนิรันดร์คือรักที่ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เอง บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายนะคะใน1ยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกไว้ว่าดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักโดยที่พระองค์ได้ทรงสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย แล้วก็ในพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่11นะคะบอกไว้ว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะนะคะ เมื่อพระธรรมสองตอนนี้นะคะก็ได้บอกแล้วว่าพระเจ้านั้นมีความรักที่มั่นคงต่อเรานะคะมีความรักที่เสียสละมีความรักที่ปกป้องดูแลเรานะคะค่ะก็อยากให้พี่น้องได้มั่นใจในความรักมั่นคงของพระเจ้านะคะที่มีต่อชีวิตของพี่น้องนั้นว่าเป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เป็นความรักที่ มั่นคงนิรันดร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นความดีและความรักมั่นคงนะคะ ไม่เป็นแค่เรื่องที่ผ่านมาแล้วเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของอนาคตที่จะตามมาด้วยเช่นกันนะคะคริสเตียนเราจึงดำเนินชีวิตด้วยความไว้วางใจแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความหวังที่เรามีในพระเจ้านั่นเองค่ะ ผู้เขียนตอนนี้นะคะได้บอกว่า ติดตามพระเจ้าทุกวันคืนติดตาม ทุกวันคืนของชีวิตนะคะมันก็เล็งให้เราเห็นว่า ตัวเขานั่นเองมีความมั่นใจว่าพระเจ้านะคะทรงอยู่ด้วยกับเขา ตลอดเวลา พระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยกับเขาแค่เพียงบางเวลาไม่ได้อยู่กับเขาแค่ช่วงเวลาเช้าเย็นหรือว่าช่วงเวลาบ่ายนะคะแต่ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขา ทุกๆเวลาทุกๆสถานการณ์นะคะใช่แล้วพระเจ้าก็อยู่ด้วยกับเราทุกเวลาด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่เพียงบางเวลาแต่ว่า แม้ว่า บางเวลานะคะเราอาจไม่ได้นึกถึงหรือว่าในช่วงบางเวลานั้นเราลืมพระเจ้าไปแต่ความจริงแล้วพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราทุกๆเวลาทุกๆวันนะคะพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเราเป็นแกะของพระองค์ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์นะคะ เราจึงเห็นได้จากผู้เลี้ยงที่มีต่อ แกะนั่นเองนะคะเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงทำกับเราเช่นนั้นด้วยเช่นกันค่ะ คำถามนะคะ ในชีวิตของเราพระเจ้าทรงดูแลช่วยเหลืออะไรเราบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมา อยากให้เราได้ลองคิดด้วยกันนะคะ แต่ละคนก็มีคำตอบแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนนะคะที่พบเจอก็แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกัน แน่นอนว่าถ้าในเวลานี้นะคะเรากำลังเจอกับปัญหา ให้เราวางใจในพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ อยู่ข้างหน้าที่คอยปกป้องและคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอนะคะ และพระองค์สามารถช่วยเราในทุกๆปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้นั่นเองค่ะ และคำถามที่2นะคะ ในช่วงเวลาไม่ว่าจะ ยากลำบากหรือว่าสุขสบาย เราได้แสดงออกถึงความมั่นใจที่เรามีต่อพระเจ้าอย่างไร อยากให้พี่น้องได้คิดใคร่ครวญสักเล็กน้อยนะคะว่าในช่วงเวลาที่ ยากลำบากหรือว่าในช่วงเวลาที่เราสุขสบาย เราได้แสดงออกถึงความมั่นใจ ที่เรามีต่อพระเจ้าอย่างไรนะคะ ค่ะก็มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะมา พูด คุยให้พี่น้องได้รู้ถึง พี่น้องเคยได้ดูหนังเรื่องหนึ่งไหมคะ ชื่อเรื่องว่า War Room นะคะ ก็เป็นเรื่องที่บรรยายถึงคุณย่าคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นนักอธิษฐาน เขาก็ได้ติดข้อความข้อความหนึ่งในบ้าน นะคะ ในข้อความนั้นก็คือคำอธิษฐานที่ ได้รับคำตอบ และไม่ได้รับคำตอบ ซึ่ง เขาได้บอกว่าพระเจ้านั้นตอบคำอธิษฐานในชีวิตของเขาเกือบทั้งหมด แล้วก็เยอะเกินกว่าที่เขาขอพระเจ้าด้วยซ้ำไปนะคะ ค่ะประยุกต์ใช้นะคะ วันนี้พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่า ในวันข้างหน้าเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะ ให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราอยู่ พระองค์ทรงทราบแผนการทุกๆอย่างที่มีต่อชีวิตของเรา ความดีและความรักของ ความรักมั่นคงของพระเจ้านะคะ อยู่กับเราเสมอ เพียงแค่เราอธิษฐานวางใจ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่พระเจ้าบอกทุกๆอย่างนะคะ ค่ะ แล้วก็สรุปนะคะ พี่น้องคะไม่ว่าสถานการณ์ชีวิต ของเราในตอนนี้จะเป็นอย่างไร แต่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ให้เรามั่นใจในความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้า ที่ติดตามชีวิตของพี่น้องตลอดวันคืนแห่งชีวิตของพี่น้องนะคะ ค่ะดังนั้น เราอย่ากลัวแต่ให้เราวางใจพระเจ้าในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่หรือว่าปัญหาต่างๆมากมายที่เรากำลังเผชิญอยู่ให้เราวางสิ่งนั้นลง แล้วก็ให้เราวางใจพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่นำพาชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าคะเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์สำหรับความดีเลิศทั้งปวงที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีต่อเราเป็นความรักที่มั่นคงนิรันดร์เป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ตามใจไม่ตามอารมณ์ แต่ว่าเป็นความรักที่ตามพระสัญญาของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่และความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายทำให้เราทั้งหลายนั้นไม่ต้องตกเป็นทาสบาปอีกต่อไป ให้เรามีสิทธิ เสรีภาพที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีงามมากมายสำหรับความรักที่พระองค์ทรง มอบให้กับเรานั้น เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระธรรมสดุดีตอนนี้ที่ทำให้เราได้มั่นใจในความรักและก็ความ ดีที่พระองค์ทรงกระทำต่อชีวิตของเราค่ะแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ